สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม วันนี้ป้าก็ไปได้ทำกับข้าวนะคะ วันนี้มาทานอาหารร้านใกล้บ้านค่ะ เพื่อนลูกสาวนะคะเขานัดกันมาทานข้าวที่ร้านนี้นะคะ ป้าก็ตามมาด้วยค่ะ เพราะว่าใกล้บ้านค่ะ ขับรถมาห้านาทีเองค่ะ
สองตายายมากินข้าวริมน้ำ โอ้โห
สั่งอาหารไว้แล้วนะคะ เราก็มาเดินรออาหารนะคะ ชมบรรยากาศนอกร้านค่ะ เรามาเป็นโต๊ะแรกนะคะ ยังไม่มีใคร นี่ค่ะ ริมน้ำฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเกาะเกร็ดนะคะ อาหารมาแล้ว นี่ค่ะ คุณพ่อบ้านยังไม่เข้ามาเลย ลูกบอกว่ากระโดดน้ำไปแล้วมั้ง <laughs> นี่ค่ะ ของโปรดของลูกเขยกับคุณสามีนะคะ สเต็กเนื้อชิ้นใหญ่เลยค่ะ เชฟก็มาหั่นให้ที่ร้านเลย ที่โต๊ะเลยค่ะ โทษ หั่นชิ้นใหญ่มากค่ะ เต็มปากเต็มคำป้าไม่ทานเนื้อนะคะ ดูยังไงก็ไม่น่าทานสำหรับป้า <laughs> ป้าไม่ทานเนื้อค่ะ นี่ อืม คุณพ่อบ้านเข้ามากระจ้วงเลยค่ะ เนื้อชิ้นใหญ่ สั่งอาหารเวลาหิวนะคะ เห็นอะไรก็อยากทานไปหมดค่ะเนี่ย โต๊ะนี้ทานกันสามคนก็สั่งมาเพียบเลยค่ะ จะทานหมดไหมเนี่ย อันนี้ของโปรดป้าเลยค่ะ ก็คือ อ่า น้ำซุปเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็เนื้อปลาต่างๆนะคะ เอามาลวกจิ้มค่ะ ทานหอยนางรมไปหนึ่งตัวค่ะ ไก่ทอดกะปิค่ะ ก็อร่อยดีนะคะ แต่มันเย็นและจะเหนียวไปหน่อย ปลาทอดน้ำปลาค่ะ ไม่สนใจอะไรหรอกค่ะเนี่ยค่ะ สนใจเนี่ยค่ะ เนื้อปลาลวกจิ้มนะคะ ก็จะมีปลาต่างๆให้เราเลือกนะคะ ก็สดดีค่ะ ทานไปเยอะเลยแหละค่ะ หน้าก็มันใช่ค่ะ เพราะว่า เอ่อ ไอน้ำจากหม้อต้มนะคะ มันจะขึ้นหน้าเราอยู่ตลอดค่ะ ทานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะตามด้วยนี่เลยค่ะ ของหวานก็บอกมีเฉาก๊วยอย่างเดียว เอาเฉาก๊วยก็เฉาก๊วยค่ะ อิ่มเป็นคนแรกเลยค่ะป้าเนี่ย เพราะว่าทานไปเยอะทานเร็วด้วย <laughs> ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนอกร้านนะคะ ลูกสาวก็ตามมาด้วยนี่ค่ะ ทานกันเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เก็บภาพร่วมกันค่ะ เพื่อนๆลูก หลานๆ ลูกของเพื่อน นี่ค่ะ ลูกสาวลูกเขยเมื่อไหร่จะมีหลานให้แม่อุ้มก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวสิ นี่ค่ะหลานๆ ลูกของเพื่อน น่ารักเชียว อยากจะเอามาไว้ที่บ้านสักคืนหนึ่ง <laughs> อิ่มแล้วกลับบ้านก่อนนะคะ โชคดีทุกคนนะคะเพื่อนๆ